ฮัลโหล
Hello.
ฮ่าฮ่าไปไหน
Vad jag har varit?
ไหนเราจะไปไหนวูดวิสก่อน
Fixa pass.
อืมอืมทักทายทุกคน ไปรับแมทธิวอยู่โรงเรียนแล้วก็สิไป ไปต่อพาสปอร์ตให้เพิ่นจ้ะ พาสปอร์ตที่สวีเดนเฮ็ดเราทำได้ที่เอ่อสถานีตำรวจได้เลยจ้ะ สถานีตำรวจอันในในเขตที่ที่อยู่จังสีน่ะจ้ะ ต่อได้ที่สถานีตำรวจได้เลยเนาะพาสปอร์ตเนาะนั่นแหละ ก็ไปรับแมทธิวแล้วก็เดี๋ยวไปทำพาสปอร์ตกัน นั่นแหละ หมดอายุ <laughs> พาสปอร์ตหมดอายุเดือนนี้พอดีจ้ะนั่นแหละฮัลโหลฝรั่ง
Hello.
เออไปไหน
I'm driving you to get passport.
<laughs> อากาศดีมากจ้ะทุกคนอากาศดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างทาง ติดไฟแดงอยู่ซะแล้วเด้ออากาศวันนี้ออดตันสิบแปดองศาพี่น้องจ้าอากาศสิบแปดองศาสุดยอดเลย เอ้ยทักทายทุกคน
Lyckas
โอ้โห
สบายดี
โอ้ใส่เสื้อนั้นเหรอไปถ่ายพาสปอร์ต
Fresh.
โอ้ fresh เลยเหรอ
Fresh.
ซื้อมาจากไหน
Hallå? Åh, Finland!
shopper ที่ไหนใช่ ซื้อมาจากฟินแลนด์
Når jeg fryser.
ใช่ <laughs> ไปจ้าทุกคน
Yes, it's cold.
Nationella prov idag.
ทำได้ที่นี่ จ่ายตังก่อน ถึงแล้วด้วยจ้ะ จะพาไปดูเตาบาร์บีคิว
Yes, I hope.
เตาบาร์บีคิว เพราะว่าอันเก่าอยู่กับบ้านแม่ย่าใหญ่ อันที่ซื้อใหม่ เออ น่าสน
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยฟอเหรอนั่นแหละ เตาบาร์บีคิว ลืมไว้ที่ไม่ใช่ลืมเอาไว้ที่บ้านแม่ย่าใหญ่ ก็เลยจะปีนี้ไม่ได้ไปใช่ไหมเพราะโคโรนาไม่ได้ไปหาแกใช่ปะก็เลยจะมาดูใหม่ทุกคน <laughs> มากับป๊าป๊าเหมือนเดิม มีหลากหลายจ้ะเตาบาร์บีคิวเห็นไหมออกมาโชว์แล้วเพราะว่าหน้าร้อนใกล้จะมาแล้วทุกคน โอ้ยแต่ราคามันโคตรแพงเลยอะ <laughs> ตั้งห้าพันนะเนี่ยห้าพันโครนนะ อันเนี้ยถูกสุดเราก็จะเอาอันนี้แหละ นี่ อันนี้ใหญ่ อันใหญ่เจ็ดร้อยราคาเจ็ดร้อยหนูป๊าป๊า มีป่ะป๊าป๊าอันนี้มีตัวตั้งโชว์
Vad ska man heta?
ห้าเห็ดอะ Pappa
Ja.
orange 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 โอเซก็ได้อุด อ่า
Kolla, det är samma bara. Kingston Ketter Premium fyrtiosju centimeter.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
Visst var det? Ja. Ja.
อืมอือหือเอานี่ด้วยไหมอ่ะ
Bestick också?
อ๋อ kanske det var det här säger jag ut här kanske en sån eller en sån.
En tång? En, en lång tång eller?
Jag vet inte vad det passar.
Ja, det är Songroj. Nungroj Hasip.
Den får ståไปปะปะ
Den där eller den eller den.
เออ
Vilken då?
En liten ก็พอไหม
Den.
Samma kostar.
Nej, hundrafyrtionio kostar den.
อือฮึ
hundra, och den kostar hundrafyrtionio.
อือฮึ
Ja, ja. De här två kostar lika mycket då.
เหรอ
Men det här räcker ju så här mitt på stund här. Eller hur?
ไม่รู้
Ja. Jag vill ha sån här då? Grilltunna.
จะเอาไปทำไม
Coolt ju.
Cool.
Ja.
Spørre dem om at hvor, hvor, hvor mange du skal bruke er ikke betyr at det er cool. Eller
Jo.
mhm. คือเนาะป๊าป๊าบอกว่าจะเอาอันนี้เพราะว่ามัน cool มัน cool ไม่ได้ ถามว่าเอ่อจะเอาแล้วทีนี้ถามตัวเองหรือเปล่าว่าจะใช้เอ่อ <laughs> จะจะจะใช้บ่อยไหม <laughs> ตอบ
Ska vi ta den då?
ตอบสิ
Ska vi ta den då?
เดี๋ยวจะเอาอันนี้จ้ะ โอเค เอ้ยได้อะไรกะจะกินบาร์บีคิวเหรอ
Ja.
<laughs> หมูปิ้งอะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะหมูปิ้งหมูปิ้งข้าวเหนียวอะ
Yes.
เหรอ
Hur mår du?
โอ้สวัสดีครับทุกคน Today I'm going to build this grill, barbecue grill ครับ Barbecue.
We have these feet. This is where you can leave your stick. Okay. I think that was all. And these also have wheels. Okay, now inside. Here you have this book. Look, this is how you build it. We have twenty different pieces. This is the bottom part. I leave this here. Okay. Okay, um. ดูประมาณนี้ออกเป็นตรงนี้ นี่ Okay, this is done. Now we move to the bottom part. What? Mm. Måste jag ha in också? Man kan hålla igen
อันไหน
Hålla den här.
ไปใกล้
อะไรอีก นี่
Ja, ja.
นี่
Nej, sitter på här.
เออเลยนี่มันต้องของตรงนี้ Det var bara samma som jul. Nej. Jaha, det har bara två sidor. Okej.
แล้วก็ปิดประตูให้ด้วย
Så tar vi här. ไปที่ตรงนี้
เล็กเป็นช่างประจำบ้าน
อือฮึ แต่ก็วิธีมาที่ไว้ไว้ Nu ser så många bitar kvar.
For extra.
Tänk om det inte är extra.
Ja, vi får mista någonting. Vi får ju gratis.
Nej, tänk, tänk om det inte är extra.
Mm-hmm.
Till exempel. Kanske. Det ser feil ut, men det går bra.
Fire.
Det ser feil ut, men
Vad fry?
nej, jag ser.
Fire.
Jag skulle komma. ใส่อันนี้ตรงนี้ ใส่อันนี้ก็ได้ แต่ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่นี่
โอ้โห
เอ้ย
อย่างนั้นเหรอ
อือฮึอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ได้เวลาhvordan man ska hvordan man ska draอย่างนี้จะhållerอย่างนี้
เสร็จแล้วยัง
ครับ
อืม
แล้วก็มี ซองอันนี้ แล้วก็มีนี่
อืม
ดูครับ
อืม โอ้ยพี่น้องจ้า
ดูอันนี้det är sån ร้อน
ความร้อนเหรอ
Det visar hvor varm.
อืม
นี่เปิดได้
อืมเปิดให้ควันออก
อือฮึ
อืม
เปิดอย่างนี้
อืม โอเค
อือฮึ
อืม ไว้ย่างอะไรอะ summer นี้ ย่างทุกอย่าง โอเคอเล็ก Tack อเล็ก Tack för hjälpen
You're welcome. You're welcome.
อือหือ
ตรงนี้
โอเคจ้ะทุกคนก็เป็นเตาย่างใหม่เนาะจ้ะตามที่บอกก็คืออันเก่าที่ซื้อเมื่อปี <laughs> เมื่อปีที่แล้ว เอาไว้บ้านแม่ย่าใหญ่จ้ะแล้วก็โควิดมาเราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแกเนาะ เราก็เลยต้องซื้อใหม่ใหญ่กว่าเดิมจ้ะทุกคนจ้ะโอเค ขอบคุณช่างประจำบ้าน บ๊ายบายจ้าทุกคนจ้ะ
บ๊ายบาย